อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางสาวนาดียะห์ สะเต๊าะ รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกสี่ห้าหกศูนย์สามเก้า สาขาการบัญชี วันนี้เรามาถ่ายวิดีโอการทำความสะอาดบ้านกันค่ะ